สวัสดีค่ะ <coughs> มาแล้วมาแล้ว เอาหวยคนสกุลจันทร์ก่อน ว่าจะเอาไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย หรือว่าแม่กัลยา หรือว่าบนตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ วันนี้เอาของ ที่เด็ดหวยสกุลจันทร์ก่อน อันอื่นว่าที่หลัง ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย เลขบนมาตัวเดียว วิ่งบนมาตัวเดียว แล้วก็ท้ายตัวเดียวเนาะค่ะ ท้ายตัวเดียว เส้นชัยยาให้ท้ายตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมหาซื้อให้ได้ท้ายตัวเดียวบนเสี้ยน เสี้ยนชัยยาให้มากเช้านี้ กับวิ่งตัวเดียวนะ วิ่งตัวเดียวบน เอา วิ่งตัวเดียวเม็ดเดียวบน กับ ท้ายหลักหน่วยหลักหน่วยบนของเซียนใจยา ในคลิปหน้าค่ะถาล่อเนาะค่ะ ที่เด็ดคนสกุลจันทร์มาแล้วกับเลขที่ไม่มาเนาะ กับเลขที่บ่มา ซึ่งสูตรก็คือสูตรนะคะ หวยที่ไม่มาก็คือตัวที่ไม่มาเนาะ จับตามองเลขตัวนั่นละท่านผู้ชม ที่เด็ดคนสกุลจันทร์ เจ๊แดงเขียนเกิน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งเจ๊แดงแล้วก็ ที่เด็ดหวยสกุลจันทร์ หวยคนสกุลจันทร์ ที่เด็ดหวย คน สกุล จันทร์ อ่ะ ท่อรอโอ้เจ๊แดงกับจันทร์ ท่อรอ เจ๊แดงไปเขียนไปเขียนนอท่อ นอรอ งวดหนึ่ง มิถุนาสองห้าหกเจ็ดค่ะใจเย็นๆเด้อค่ะเด้อ เจ๊แดงนี่ละใจว่าเย็นย่านตาฝ้าวนำท่านผู้ชมเว้าเว้าหลายอยู่ โอ้เข้ามากกับเสียแตัวตัวเลขตัวเลขบ่ให้เว้ากัน เอาต่อไปเป็นรายการ ไม่พูด เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ครีมหนึ่งชุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทถุงตีฟองยาวถิ่มไว้ใส่สบู่ก้อนเล็กก้อนน้อยค่ะ แล้วก็แคลเซียม บำรุงกระดูก บำรุงกระดูกปวดข้อปวดเข่าค่ะ ได้ผลแน่นอน เจ๊แดงรับประกันยาสายตาเจ๊แดงก็รับประกันสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ สูตรก็คือสูตรตัวที่ไม่มาก็คือตัวที่ไม่มาไม่เกี่ยวกันนะคะ สูตรเพิ่นก็คือสูตรเพิ่น ถ้าจะว่า J Dang ว่าดู J Dang ว่าเว้าดีกว่า เน้นที่ศูนย์ค่ะ ตัวที่ไม่มาคือเก้ากับศูนย์ค่ะ ไม่มาทั้งสองตัว มาตัวหนึ่งแน่นอน เดี๋ยวใกล้หวยออก จะมาย้ำให้อีกทีครับบนบวกล่าง อืมคือเก่าค่ะ บ่มาสองตัว แต่จะมาหนึ่งตัวเหมือนงวดที่แล้วค่ะ งวดที่แล้วมาศูนย์กับเก้างวดนี้ก็มาเก้ากับศูนย์เหมือนเดิมค่ะ ล่อเบิงว่า เส้นชยาสิให้ทายหลักหน่วยตัวใด ล่อเบิงว่า วิ่งตัวเดียวรวยบนตัวเดียวสิให้ตัวใด อ้าว ค่อยติดตามในคลิปต่อไปค่ะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมกระทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ ศูนย์มา เน้นที่ศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สองศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์แปดศูนย์สาม เน้นที่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์สองศูนย์สี่ค่ะ ถ้าเก้ามาเน้นที่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าห้าเก้าเจ็ด แต่ให้เน้นที่ศูนย์เอา อาจจะมาศูนย์หรืออาจจะมาเก้าบ่แน่ล่ะค่ะ ถ้ามาเก้า จ้แดงมองเห็นอยู่สองตัวเนาะค่ะเนาะ มองเห็นอยู่สองตัว ตัวที่มาง่ายกับตัวที่บ่มาจักเทีย วนเวียนอยู่นี่ล่ะค่ะเนาะเอามักไผมักมันรอชม ต่อไป ว่าตัวใดสิมานะคะ จ้แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด นะคะครีมอยู่ในถุงตีฟองค่ะ ถุงตีฟองนี้ไว้ใส่สบู่ก้อนเล็กก้อนน้อยตัวนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็สีขาวหน้าบำรุงผิวหน้าให้กระจ่างใส ให้ผิวอุ่มน้ำให้มีน้ำมีนวลให้มีออร่าค่ะ ให้ผิวเป็นก้นเด็กแล้วทาแป้งทาครีมอะไรลงไปมันก็จะสวยไม่ใช่ว่าจะใช้แล้วก็สวยขาวใส มาปรับสภาพผิวหน้าของเราก่อนแล้วค่อยมาทาแป้งทาครีมแต่งหน้ามันก็จะสวยคือฟื้นฟูผิวซะก่อนนะคะด้วยครีมชุดนี้ฟื้นฟูผิวผิวให้สวยซะก่อนค่ะเนาะ ถึงมา แต่งหน้ากันถึงมามีหน้าสวยๆตาบใบหน้าไว้นะคะเหมือน จ้แดงสตาร์ฟไว้ณตอนนี้ใส่มาสามปีแล้วค่ะหน้าคงทนหรือว่านุ่มกว่าเก่าไปมากกว่าเนาะค่ะ เอ่อย่องตัวเองเพราะว่าได้ผลล่ะค่ะ ได้ผลกับตัวเองเนาะ ไปทางใด จ้แดงเข้าห้องน้ำคนแก่เจ้าก็มองหน้าก็บอกว่า จ้แดงหกสิบสองแล้วค่ะร่างกายมันบ่ไหวแล้วลูกก็โอ้ยนั่นก็โอ้ยค่ะเนาะ ใช้ครีมยาวนานเอ้าหกสิบสองบ้าน จ้แดงเหี่ยวหนังย่านเลยเด้ค่ะเขาเจ้าก็บ่ไปเฮ็ดให้หน้าจักเที่ยดอกมีแต่จ้าง เขาเจ้าก็เหี่ยวคือเก่าคือคนไม่ดูแลน่ะเนาะ คนไม่ดูแลตัวเองไม่ใส่ใจตัวเอง จ้แดงเหมือนคนใจใจตัวเองมาตั้งแต่ ใดบ่เคยหน้าบ่เคย ปราศจากครีมบำรุงจักเที่ยอย่างน้อยครีมบำรุงแป้งฝุ่นรูปทาเล็บไป เด้ยเก็ดหยัดน้ำเนาะค่ะเนาะ ทุกวันนี้ก็ไม่ทิ้งในการดูแลตัวเองเนาะ บ่ดูแลตัวเองมื้อนี้สิไปดูแลมื้อใดคะ เนาะ เอฟ ซี จ้แดงมีแต่หกสิบ เจ็ดสิบขึ้นสั่งครีมโอ้ ห้าสิบ สี่สิบนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเด็กสามสิบ สี่สิบเนี่ยเริ่มสตาร์ฟเจ้าของไว้ณตอนนี้นะคะใช้ยาวนานถึงยี่สิบปีหนาท่านสิว่าแก่เลยค่ะรับประกัน ทางบริษัทเพิ่นยืนยันให้ข้อมูลเจ๊แดงมาเขาใช้มา ยี่สิบ ปีแล้วนะเจ๊แดงครีมตัวนี้น่ะ โอ้ยยังอยู่เหมือนเดิมเลย อายุ เจ็ดสิบ ก็ยังเหมือน ห้าสิบ อยู่เลยเพิ่นว่าป้ามันจะขนาดนั้นเชียวเหรอโอ้ยเนาะค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงว่า เอ้าเจ๊แดงใส่มาสามปี ใส่ไปอีกสิบปีเจ็ดสิบสิว่าเป็นยังไงล่อเบิงค่ะท่านผู้ชมเนาะ จะเจ๊แดงเจ็ดสิบจะ ขนาดจะซ้ำใดล่อเบิงอย่าเฝ้าตายง่ายเจ๊แดงหรือท่านผู้ชมจะเฝ้าตายง่าย แต่เบิ่งตอนเจ๊แดงเจ็ดสิบก่อนนะคะสิเป็นรูปใด ตอนนี้ยิ้มก็ยังไม่เหี่ยวเด้อค่ะจริงๆด้วยเนาะ เนาะไม่เหี่ยวนะ เออเอาจะตะเริ่มจะตามเจ้าของเดิมบำรุงไว้ค่ะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ